เอาของมึงตูมไปนะ
ไอ้ที่หายหายอ่ะ
มึงตูมแล้วใส่ตีนเปล่ากลับบ้านมันบอกไป
ที่หายก็โยนทิ้งกันหมดแล้วที่หายข้างขวาไปอ่ะ
หรือแพ้ไปยังไม่หรอก
สวัสดีครับแสนกายชาแนลสวัสดีครับ
โยนทิ้งกันหมดแล้ว มาจะหาจะหานึกนึกขึ้นได้ไม่มีแล้วหายหมด โยนทิ้งถังขยะหมดแล้ว
ก่อนไม่อยากเปลืองนะ
สละสละเลยให้น้องให้นุ่งไป
อืม
อืม ข้างหนึ่ง
คนละข้างกันดีแล้ว
โอ้ยถ้าน้องไม่นุ่งจะให้อยู่อันนี้น้องน้องนุ่ง
อืม เนี่ย เนี่ยก็อย่างนั้นเนี่ยสองมาตรฐานน่ะ ถ้าน้องไม่นุ่งจะให้อ่ะ นี่น้องนุ่งไม่ให้
มันไม่เห็นอะไรไง
เอาเอาไหมล่ะไปเปิดให้ดู
ไม่ไหวเลยอย่างงี้ เหมือนกันแหละ
อืม
ทิ้งขยะเขาอีกขยะก็มี
โน่นถังขยะเขาทิ้งว่าเขาเก็บเขาบอกที่บอกให้เก็บอยู่
เออ
แต่แต่ลุง
พาไปดูหน้างาน
บอกโอ้เก็บเก็บเก็บไปหมดเขาไว้เขาเก็บอยู่
เละเหมือนเดิม อันนี้เกียรติเดิมลองทำงานอยู่ครับ มาด้วย ยืมรองเท้านะ ยืมรองเท้านะ ข้างหนึ่ง <laughs> รองเท้าหายครับเหลือข้างเดียวครับ ล่วงหายตรงไหนไม่รู้ ยืมข้างเดียว
สองขางเลย
บัว เอาข้างเดียว เละเหมือนเดิมครับ ดูเด้อ เกรดเดอร์กำลังปาดหน้าอยู่ <laughs> แสนกล้า ชาแนลครับเฮีย YouTube YouTube ครับ
เฮ้ยลงลงให้หน่อยนะอยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข้าไปดู
ครับ
นะเดี๋ยวค่อยคุยกัน
อ่าฮะ ล้อหลังมันเลี้ยวได้ด้วยนะ โดนสายไฟป่ะ เกรดเดอร์ยังฟรีครับ เทรลเลอร์ไม่เหลือแน่ แต่เราต้องเพิ่มแรงม้าด้วยนี่ อ้าว ไปแล้ว แท็กหลุด โซ่หลุด อ๋อ ไม่ได้หลุด ตั้งตั้งใจเอาออกใช่ไหมครับ ครับ ปาดออกแล้วไม่มีแดดด้วย ว่าก็อย่างนี้ฮะแต่มันมีแดดเมื่อวานเนี่ย อันนี้ฟ้าครึ้มเลย ร้อยสามสิบก็ จอดนิ่งๆเลย นี่ผู้รับเหมาเช่ามานะครับ เช่ามาอีกทีหนึ่ง รถผู้รับเหมาก็เนี่ยฮะคันเนี้ย สภาพก็อย่างที่เห็น ยังไงก็ฟรี ยังไงก็ลื่น ใครจะเป็นผู้โชคดีคันแรกเนี่ย
ดูรถแรงคันแรกนะครับ
เดี๋ยวไปดูรถแรงคันแรก
สับเปลี่ยนสับเปลี่ยนเนี่ย ให้ผมถอยไปให้หน่อยถอยไปเลยหน่อยเข้าก่อนเลย
ไปเลยเข้าไปเลย
รถ แรงเข้าก่อน
ไม่ได้จมมันยังดันท้ายได้มันยังไม่รู้เลยว่าจมตรงไหน
กระโปรงเดินไม่ได้แหกหลุดแล้วนะ
ไอ้ตัวนู้นมันไปรอแล้วเห็นไหมน่ะ ไอ้ตัวนู้นไปรอแล้วแท็กเตอร์กับไปรอนู่นแล้ว
แท็กเตอร์ไปรอแล้ว เนี่ยมันจะจมอยู่เนี่ยแล้วแถวโค้งเนี่ย
มีแล้ว
ไปไม่ได้เนี่ย
มีแล้ว
มันลื่น ยังไงก็ไปไม่ได้อะผมว่าต้องดันอะ ตรงโค้งนะ
นี่โคเดินตามตูดตลอดนะครับ
อืม
แต่แมคโครตัวนี้เนี่ยเร็วเว้ย มาแต่เช้าเลย นอนอยู่นี่เหรอ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาคนอ้วนคนใหม่มาใหม่
นะ
มาให้สติ๊กเกอร์ไปติดแล้ว
รองเท้าหายคนละข้างครับ
เรียนแบบ
อันนี้หมาหายไม่ใช่หมากัด
หมา <laughs> หมาคาบ
รองเท้าเราไม่เออเกงเกงไม่ถอดทิ้งเลยเกงก็ขาดแล้วเนี่ย
เออ ดูกางเกงนี่คนโสดคนหนุ่มวัยรุ่น
โชว์โชว์ขาอวบ
เนี่ย โอ้โชว์ขาอ่อน โชว์ขาอ่อน
เนี่ยมันจะมียกลงลงเรื่อยๆเรื่อยๆ
เดี๋ยวให้พ่อพญาให้พ่อพญาแลวิ่งช่วย
อ้าว เนี่ย
ให้พ่อพญาแล
อ้าวคนละข้าง
อ้าวแมคโครแท็กหลุดนี่มา
ดันช่วย
แท็กหลุด
หลุดจะมัวแล้ว
เฮ้ยทำไมก้อยมาคันเดียวโดดๆเลยวะ
นี่ก็ทำไปไอ้นี่รถไอ้ผู้ใหญ่เบิร์ดนี่มา
รถรอ ยาวถึงถนนนู้น
ผู้ใหญ่เบิร์ดอ่ะ
พ่อจะจอดอยู่ข้างนอกคนเดียว
อืม
เดินเดินไปดิ เดินตามไปเลยหนุนเดินตามไล่ไปเรื่อยๆถึงถึงถนนใหญ่นู่น
ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อคลิปหน้า